ดูทางครับ <laughs> เจมส์เช็คดิ โอ้มากันสองคนสองคันเฮ้ยดินแข็งอยู่
เฮ้ยดินแข็งอยู่พี่ ดินแข็งอยู่
เออ เฮ้ยวิลสัน แกอยู่ที่นี่นานหรือยังเนี่ย <laughs> โอ้ที่นี่ขยะเยอะจังเลย วิลสันบอกให้เทศบาลมาเก็บหน่อยนะครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฟังเพลงร้องไห้แก
เออ แล้วก็แกบอกบางทีตื่นกลางดึก
ตรงนี้ก็คือเส้นทางที่จะไปคุ้งวิมาน ตรงข้างหน้ามันจะมีแยกซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรา ลองเข้าไป วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่า จะมีคนมากหรือเปล่า ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาเป็นกันวันอาทิตย์ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เอ่อ จุดชมวิว หาดคุ้งวิมาน มันถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดเขาจะไม่ค่อยรู้นะครับ จะเที่ยวอยู่ข้างล่างนู่นนะฮะ นู่นจะเป็นร้านอาหารนะครับ แต่จริงๆแล้วบนยอดเนี้ย ไม่ค่อยมีใครรู้นอกจาก คนที่เคยมาหรือว่าคนพื้นที่นะครับ นี่ผมก็พามาเที่ยวดู มันจะเป็นทางแยกตรงไฟแดงข้างล่างนู่นนะครับ เลี้ยวขึ้นมาซ้าย ตรงมาตลอด มันอ้อมได้นะครับ มันมันวนอ้อมข้างล่างได้เลย นี่ครับตรงเนี้ยหมายดีมากเลยที่ผมบอก แต่ตอนนี้เขากั้นเชือกไปแล้ว มันก็จะลงมาบรรจบเส้นทางเลยครับ ตรงไปก็จะเป็นคุ้งวิมานเอ่อเนินนางพญา เลี้ยวขวาลงก็จะเป็นทางที่เรา มา ตอนนี้ผมจะ วนไปทางหินโคร่ง มากับเพื่อนอีกคันครับ อี ยี่สิบสี่เออแวน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหินโคร่ง จะเป็นอ่าเลี้ยวขวานี่ก็คือ จะเป็นที่ลงเรือตกปลาของนักตกปลาแถวๆนี้นะครับ นี่ครับ วันนี้น้ำขึ้นนะดูเลยเพราะว่า รู้สึกว่าฝนจะตกเยอะ เอาไงครับ <laughs> เออ วันนี้ผมก็มากันแค่สองคันสองคนนะครับ ก็วันอาทิตย์ทั้งที ก็ไม่รู้จะไปไหน <laughs> ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนของวันนี้นะครับ ได้จะได้นอนแล้วจะได้กลับ โอ้ยทางเละ คือตอนนี้เราก็มาอยู่ ตรงหมายลับนะครับ ดูทางครับ <laughs> เจมส์เช็คดิ โอ้มากันสองคนสองคันเฮ้ยดินแข็งอยู่
เฮ้ยดินแข็งอยู่พี่ดินแข็งอยู่
เออ
เดี๋ยวเดินเข้าไปดูไหนหน่อย เนี่ยแข็งอยู่ ได้
โอเค
น้ำมันขังเฉย
ได้แน่ละเว้ย <laughs> คือผมก็ต้องเดินเช็คด้วย ลุยปะละเอาอีกแล้วครับ ลุยปะละเอาอีกแล้วครับ โอ้มีรถบิ๊กไบค์มาครับ
ผ่านผ่านผ่าน ได้อยู่ไม่เละไม่เละ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเลิกเรียบร้อยมึงเอ้ย
หันหน้าหันหลัง
ถึงแล้วนะครับ มันสดๆมันหมูย่างครับ คือตอนนี้ครับผมกับเพื่อนก็มาตั้งแคมป์กันอยู่สองคนครับ
โจโฉโจโฉ
<laughs> กับริมกับริมชายหาด
โจโฉโจโฉ
คุ้งวิมานนะครับ
โจโฉโจโฉถ่านมันติดไฟไม่ดีครับเดี๋ยวต้องใช้ลมช่วย แป๊บนึงครับ
<laughs> ทำไมทำมาเอาจนได้ครับสองคนก็เอาครับ เออ คือมาทะเลกันสองคนโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ไปหาซื้อของแถวๆนี้ <laughs> โอ้ ย่างหมูแบบ
ผม ครัวรวยๆสองครับ อันนี้ลูกศิษย์
นี่ครับ ครัวรวยๆครับ ครัวรวยๆ ตอนนี้เรามาที่ ศิษย์ศิษย์อาจารย์ปิ๊ก ครัวรวยๆมาที่คุ้งวิมานนะครับ <laughs> นี่อาจารย์เจมส์ครับ
โจโฉโจโฉ
<laughs> โอ้โจโจสองคนเข้ามาครับนี่ตอนนี้ โอ้โห ชิลจัดครับกับ ริมทะเล ไม่รู้คืนนี้ฝนจะตกว่ามืดตึบ
ไม่น่า มีเชฟมีเชฟ
เมนูคืนนี้ก็ง่ายๆครับพอหาซื้อแถวๆนี้วันนี้ที่เห็นก็คือแหนมนะครับ ก็หมูหนึ่งชิ้น <laughs> ตกดึกอาจมีมาม่า คืนนี้ถ้าฝนไม่ตกแล้วก็แต่ว่าดูจากพยากรณ์อากาศแล้วน่าจะตกตอนดึกๆ นี่ กระโจม
ตุ๊กตาผู้โดดเดี่ยว
ตุ๊กตาเราเก็บได้แถวนี้นะ <laughs> อยู่ชิวกันสองคนครับวันนี้ มีกีตาร์นะนี่ แต่เดี๋ยวเราก็รู้ครับคืนนี้ฝนตกหรือเปล่า
เดี๋ยวจับมันนั่งไว้แถวนี้แหละ
เนี่ยก็เราก็เจอ น้องเราให้ชื่อว่าวิลสันนะครับเพราะเราเจอที่ทะเลเนี่ย <laughs> เฮ้ยวิลสันแกอยู่ที่นี่นานหรือยังเนี่ย <laughs> โอ้ที่นี่ขยะเยอะจังเลย วิลสันบอกให้เทศบาลมาเก็บหน่อยนะครับ <laughs> โอ้ น้องวิลสันของเรา
นอนหนาวมาหลายคืนแล้ววันนี้พามาผิงไฟหน่อยครับน้องวิวสันนะ
อืม น้องวิลสัน
ถ้ามนุษย์เดินทางได้เร็วเท่าแสง เราก็จะสามารถเห็นอดีตนะ
ไม่มีอะไรเร็วเท่าแสง
แสงไม่มีมวลไม่มีน้ำหนัก
ไม่รู้ แล้วก็ก็ เป็นเสือมันไปหลงรักเหยื่ออะไร
เออใช่
กูแบบกูแบบเหี้ยกั้นขำเลย
อุ้ย แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนอ่ะถามจาก ไอ ในโคมบาลก็มีเพื่อนเก่าๆแกนะเมื่อก่อนแกเสือจริง
เหี้ยแต่แต่หัว แต่หัวเราะหัวเราะ
เออ
แบบดังไม่ได้อ่ะ
แต่เราก็ใช่ตอนนั้นน่ะที่แกแบบนั่นน่ะเราก็ <laughs> ในใจอ่ะไอ้กันก็เอาตีสะกิดผมพี่อย่าอย่าอย่า เขาพูดแบบนี้เลย เนี่ย เราก็คิดว่าเราจะไม่อะไรแล้วแต่เราแบบ เอ้ยเราถลำลึกว่าไอ้เหี้ยเสือหลงรักเหยื่อก็ว่า <laughs> เราก็จะหัวเราะหัวเราะไม่ได้ไอ้กันก็คอยสะกิด
การเป็นเสือหลงรักเหยื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฟังเพลงร้องไห้แก
เออ แล้วก็
เหี้ย
แกบอกบางทีตื่นกลางดึก มาแบบงานงานเมียถามเป็นไรเขาก็ตอบไม่ได้ว่าอกหัก <laughs> โอ้
นอนไม่หลับ เหมือนกับว่า เหมือนกับเมียเมียนอนข้างนอก
เออ
แล้วตัวเองนอนนอนแบบกุมผ้าห่ม
ใช่นอนคิดมากอ่ะนอนแบบทำใจอ่ะ
นอนกุมผ้าห่มน้ำตาไหลป๊อก
<laughs> เมียถามเป็นไร เป็นไรแต่ในใจแล้วโอ้ยเหี้ยเจ็บที่ผ่านเลยอกหักก็ว่า
เฮ้ยเจมส์สายชาร์จมึงอะอีว่า
นัวตรงแก้วพี่
มีเหรอ
ใช่
เฮ้ยมีสามหัวเลยเหรอ
ก็ทีนวันไง่
นี แน่นอนว่ะพร้อมว่ะ เฮ้ย มีไฟด้วยเหรอ
มี
แค่
จะพอคอนเทนต์เนี่ยผมอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้
<laughs>
ย
เออ
เฮ้ยแน่นอนว่ะ
เออ
ซื้อไหนวะเหี้ยก็ดีอ่ะ
ลาซาด้ามีหมดทุกสิ่งที่คุณเลือกสรร
โอ้ยกูว่ามันเปลืองไฟไว้เนี่ย power bank อ่ะ
ไม่ได้เปลืองไฟเพราะอะไรเปลืองไฟว่าสายเนี่ยมีไฟ
เออเฮ้ยเจ๋งเจ๋งว่ะสวยว่ะ ดีจัด
สามจุดหนึ่งเลยนะเนี่ย
เออ
แรงดันมันอะ
เอ้ยดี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 โอเค
ไม่มากไปใช่ไหมเธอ มีใครอยู่คนเดียวบ้างไหมเอ่ย ไม่มีเลยสักคนเนี่ยเพราะมีคนอยู่ข้างๆด้วยตลอด เจอเธอในใจมีความสับสนมากมาย มันคล้ายยังกับ bidding for อยากจะคุยอยากจะเจอสบตาทักทาย แต่มันก็กลัวเธอ say no ว่าอกเอ้ยหัวใจของฉันที่ลอยไปความเร็วยังจะติดเทอร์โบ หรือนี่มันอาจจะคือความรักที่ใจมันบอกว่า love is true